สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมวิชัยศรีสุดแล้วรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education โดยความร่วมมือของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV และโครงการ Partners in Learning โดยบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดครับ ในโปรแกรมที่เราใช้กันปัจจุบันนะครับ นอกจาก Microsoft Word Microsoft PowerPoint แล้ว Microsoft Excel ยังมีความจำเป็นในเรื่องของการคำนวณในเชิงสถิติ ในการวิเคราะห์และในการทำตารางอัตโนมัติ วันนี้เรายังอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ คุณชวพงศธรไวยสาริกรรมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษจากบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกครับ ตอนนี้เรามาถึงตอนช่วง ต้นๆของรายการเนี่ย เราอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่า Excel เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อือฮึ
อยากจะให้พี่เอกได้บอกท่านผู้ชมว่าการทำ Excel เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเตรียมตัวยังไงก่อน มีเตรียมข้อมูลก่อนไหมหรือว่าทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยควรจะศึกษาอะไรหรือว่าเตรียมอะไรไว้ก่อนบ้าง
คือโดยปกตินะครับ ถ้าสมมุติในการทำ Excel อย่างตอนที่ผ่านมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นแล้วว่า
ครับ
1 คือการ selection ที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ถัดมาคือว่าณตอนนี้เนี่ยสำหรับ Excel เองเนี่ยจากตัวอย่างนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว Excel เนี่ยเป็น spreadsheet มีตาราง
อืม
มี table เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการสร้างตาราง
อืม
สร้าง table ทุกอย่างขึ้นมา
อืม
ถึงแม้เราจะมีข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
คราวนี้ในการทำตารางหรือทำข้อมูลต่างๆ ให้มันทำได้ง่ายเนี่ยแบบอัตโนมัติจริงๆเนี่ยมันมีตัวอย่างอย่างนี้ครับ เช่น
อืม
ผมขออนุญาตมีคำว่าคะแนนนะครับ ผมพิมพ์คำว่าคะแนนนะ
ครับ
คะแนน แล้วก็มีเด็กอยู่สักเป็นนาย
ครับ
นะครับ นาย
อืม
นะครับ
ครับ
โอเคคะแนนนะ แล้วก็มี เด็กอยู่สักนาย1นะครับ แล้วก็มีนาย2
ครับ
อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ลากมาสัก5นายแล้วกันนะ โอเค 3-4 นายพอ คะแนน1ใน1เนี่ยอยู่ที่50อย่างนี้นะ50 43นะครับ87แล้วก็
ครับ ครับ
65โอเค ปกติแล้วเราก็จะมีรวมคะแนนของนักเรียนทุกคน ก็เป็นคะแนนรวมสมมุตินะครับ เป็นคะแนนรวม ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้ sum เหมือนเดิมถูกไหม
ครับ
ก็คือ sum แล้วก็มา sum ที่คะแนนรวม แบบนี้ enter
ครับ
ได้ 245 คราวนี้เกิดเราไปเพิ่มคะแนนเด็กเพิ่มขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ผมขออนุญาตพิมพ์คำว่านาย5ลงไป
ครับ
พอผมพิมพ์นาย5เสร็จปุ๊บ ผมไปพิมพ์คะแนนเป็น 13 13 enter คำถามคือคะแนนรวมเนี่ยเขาไม่อัตโนมัติให้
ครับ
ปกติแล้ว Excel เนี่ยทำงานเป็น table ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคะแนนรวมอย่างนี้เนี่ยก็ต้องไปแก้ไขใหม่ถูกไหมครับ ก็อาจจะทำการ
อืม
double click cell แล้วก็ sum ใหม่
ครับ
นะครับ อันเนี้ยได้เหมือนกันแต่ว่าจะมีปัญหาคือเราต้องไปทำงานซ้ำซ้อน
อืม
วิธีการที่ทำมันได้ดีที่สุดคืออย่างนี้ฮะทำ Excel เนี่ยให้เป็น table ซะ
อืม
เช่น เอาเมาส์ไปคลิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ select all
ครับ
แล้วก็เลือก insert table
ครับ
นะครับ ใส่ให้อยู่ในรูปของตารางซะนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นพอใส่ที่อยู่ในรูปของตาราง
กดแค่โอเคโอเคไปแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
แค่นั้นครับ ถูกต้องครับ ก็คือ insert table นะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ โอเค คราวนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งพอทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พอทำเสร็จแล้วเรียบร้อย เช่นกำลังจะดึงข้อมูลมา เช่นเป็นนาย5นาย5นะครับ แล้วลองเพิ่มข้อมูลดู
ครับ
จากเมื่อกี้คือ 13 ก็พิมพ์เป็น 13 เหมือนเดิมนะครับ 13 enter จะสังเกตที่คะแนนรวม
อืม
หรือวันนี้เนี่ยนะครับกระเถิบขึ้นไปนิดนึงนะครับ เช่นมีนาย5แล้ว แต่ว่ายังไม่ต้องใส่คะแนน ยังไม่ต้องใส่นาย ใส่คะแนนไปอีกเป็น 89 98 enter จะสังเกตเห็นว่าตัวเลขเขาบวกไปเรื่อยๆ
คือในช่วงของเซลล์ที่ติดกันเนี่ยนะครับหากมีการปรับช่วงของข้อมูลเนี่ยให้เป็นตารางไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะครับจะสามารถทำการจัดการเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆและมีการปรับเปลี่ยนให้อัตโนมัติถูกไหมครับ
แบบอัตโนมัติใช่แบบอัตโนมัติ
ทวนอีกสักครั้งนะครับคุณเอกครับสำหรับในส่วนของการทำให้เป็นตาราง
โอเค อันนี้นะ
ครับ
ย้อนกลับมาที่ตอนแรกก่อน
ครับ
ขออนุญาตนะ
ครับ
อันนี้คือเหมือนเดิมที่เราเริ่มพิมพ์อยู่ปกตินะครับ
ครับ
ก็คือมีคะแนนรวมถูกไหม
ครับ
ก็ sum เหมือนเดิม sorry นะ sum เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกของคะแนนรวมมา
ครับ
อันนี้นี่คือปกตินะครับ วิธีการก็คือง่ายที่สุดนะครับ อันดับแรกเราก็เลือกที่ table ก่อน
ครับ
ซึ่งแม้ตรงนี้จะไม่มีชื่อก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ
อืมอืมครับ
ผมจงใจเว้นไว้ หลังจากนั้นเราก็กด select all
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปที่
Select all คือ Ctrl A นะครับ
Ctrl A ครับ
กด Ctrl ที่แป้นคีย์บอร์ดตามด้วย A
ตามด้วย A ครับหลังจากนั้นเราก็เลือกที่
นะครับ
insert นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เลือกที่ insert
เมนู Insert ใช่ไหมครับโอเค
insert ครับหรือแทรกนั่นเอง
ครับ
เราจะเจอคำว่า table หรือตาราง
ครับ
หลังจากนั้นเราก็กดโอเคเข้าไป
ครับ
นะครับ สังเกตว่าพอเราเลือกที่ insert table เนี่ยเขาจะทำการเลือก range ของเซลล์ให้นะ
ในหน้าจอก็จะมีช่วงที่เป็นเส้นปะล้อมรอบนะครับเช็คดูว่าถูกไหม
ล้อมรอบครับ ก็คือเราเลือกช่วงข้อมูล ถูกต้องครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเรากดโอเค
ครับ
นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้ว
สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีลูกศรลงที่ใต้คอลัมน์แต่ละอัน
ใช่
นะครับแล้วก็ช่วงของข้อมูลมีการไฮไลท์สี
นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไป
ครับ
ในช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับที่เป็นอัตโนมัติ
ครับ
แต่สิ่งประเด็นคือในกรณีนี้ผมพิมพ์คำว่านาย5นะครับกด enter ปุ๊บหรือผมพิมพ์ 13นะครับผมพิมพ์เลข 13 กด enter นะครับอ้อลืมไปเมื่อกี้เรายังไม่รวมคะแนนเลยนะครับเราลองรวมคะแนนก่อนนะ
อืมครับผม
sum นะครับแล้วก็เลือกคะแนนรวม นะครับเราจะได้ 258 นะ ขออนุญาตย่อนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ผมพิมพ์คำว่านาย6แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
นาย6นะครับแล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็น 10 ตอนนี้มัน 258 สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น
ครับ
42ลองพิมพ์เป็น 42 นะครับ 42 enter เราจะได้ 300 พอดี
การช่วงของ reference อ้างอิงของช่องตารางก็จะเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติ
แบบอัตโนมัติ
นะครับถ้าลบออกก็จะลดให้
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
หรือวันนี้ฮะผมลบออกอย่างเช่น
ลบสักคอลัมน์เอาลบสักโลหนึ่ง
ผมเลือกอันนี้ถูกไหมฮะ แล้วผม delete ทิ้งเลยนะ
ครับ
ผม delete ทิ้งก็จะกลับมาเป็นปกติ
พร้อมลักษณะของการจัดตารางก็จะเปลี่ยนไปให้ด้วยอัตโนมัติ
ใช่หรือวันนี้หลังจากที่เราทำการใช้เป็นลักษณะของ insert table ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ในกรณีนี้ข้างหน้าเนี่ยผมยังไม่ใส่ใน 6 ผมพิมพ์เป็น
อืม
11 12 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ 13 ตัวเลขมันก็จะเข้าต่อไปเรื่อยๆ นับต่อไปให้
อืม ครับผม
อันนี้เราเรียกว่า table อัตโนมัติ หรือตารางแบบอัตโนมัติ
อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกงี้ว่าหลายคนไม่ได้ทำแบบนี้
ครับ
หลายคนใช้วิธีการก็คือเรามีตัวอย่างที่เป็น table ธรรมดา
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ผมมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต copy นะครับ
อันนี้ดูดีมากเลยนี่คือเสร็จแล้วตัวอย่าง
ก่อนอื่น อันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อัตโนมัติที่เสร็จแล้วน่าจะตาจะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ อย่างเงี้ยฮะ โดยปกติเนี่ยเราพิมพ์มีคำว่าการคำนวณหาเกรดนักเรียน
ครับผม ครับ
นะครับ ประเด็นก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยยาวจนถึงคอลัมน์ I เนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นลักษณะน่าจะอยู่คอลัมน์เดียวกัน
อืม
นะครับ เราสามารถเลือก selection ตามคอลัมน์
อืม
นะครับ แล้วในตำแหน่งของ Home ตรงนี้นะครับ
ครับ
จะมีสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่า merge หรือการรวมเซลล์
ครับ อืม
เข้ามาเกี่ยวข้อง เราสามารถกด merge cell นะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ center แบบนี้ได้
อืม ครับ
ก็จะดูดีขึ้นเหมือน
บางคนนี่ไม่เข้าใจนะครับบางคนใช้เคาะเอาบ้าง
เคาะเอา อือฮะ
หรือไม่ก็คัดลอก ข้อความไปวางไว้ตำแหน่งเซลล์ประมาณกลางๆแล้วกด center
ประมาณเซลล์ D dog
ประมาณไว้ตรงกลางแล้วกด center หรือว่าจัดกึ่งกลาง
ครับ
อันนั้นก็คือมันไม่กลางแน่นอนเนาะ
คือมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องเขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้กึ่งกลางเสมอไป
เดี๋ยวบางครั้งมีการแทรกหรือว่าปรับช่วงของคอลัมน์ก็ทำให้มันเปลี่ยนไป
วิธี ใช่ครับ คราวนี้โดยส่วนใหญ่อย่างนี้
นะครับ
อันดับแรกก่อนนะพอผมกลับมาที่เอาเป็นปกติก่อนนะ สมมุติอย่างนี้ ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ของข้อมูลเนี่ย เวลาที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
สมมุติว่าผมก็พิมพ์ก่อนนะการคำนวณหาเกรดมีรหัสนักเรียนมีชื่อ
อืม ครับ
นะครับ เราสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเรามาขยับทีละอันแบบนี้นะครับอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันต้องขยับเยอะ ผมจะบอกวิธีการที่ง่ายที่สุดของการทำเรื่องของ table แบบนี้ให้ก็คือว่าหลังจากที่เราพิมพ์ข้อมูลแล้วเรียบร้อย
อืม คือขั้นแรกคุณเอกพยายามบอกว่า ใส่ข้อมูลไปก่อนเลย
ถูกครับแล้วเดี๋ยวค่อยจัด
ไม่ต้องไปจัดอะไรเลย ใส่ข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
ถูก เราจะพิมพ์ทุกอย่างเหมือนทำเป็น database อ่ะเหมือนมีข้อมูลให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราค่อยมาทำการจัดเรียงทีหลัง
มันจะชิดซ้ายก็ปล่อยไปก่อน
ปล่อยเขาไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนหลังจากนั้นวิธีการก็คือว่าเราก็เลือกเฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการ
ครับผม
ในที่นี้ก็คือถึงคอลัมน์ I
ครับ
นะครับคำถามคือเราจะมาเลื่อนทีละอันก็ได้ กับวิธีหนึ่งเราสามารถเอาเมาส์มา double click ที่ header ของคอลัมน์หรือด้านบนหัวของคอลัมน์
ครับ
double click นะครับเขาจะกระเถิบขยายให้นะครับแต่สังเกตว่าคำว่าการคำนวณนักเรียนเนี่ยมันจะอยู่ที่คอลัมน์แรก
ครับ คือทวนนิดนึงนะครับ จากการจัดตารางอัตโนมัติเนี่ยขั้นแรกคือจะต้องทำการลากคลุมจากส่วนหัวของคอลัมน์ก่อน
อือหือ
ตั้งแต่ในกรณีโจทย์นี้คือตั้งแต่กดที่ตัว A เลยนะครับ หัวเมาส์จะเปลี่ยนรูปเป็นลูกศรคว่ำสีดำ
หันไปทางซ้ายและทางขวา
ทางขวาซ้ายขวาสีดำกดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกตอนเลือกเนี่ยต้องกดที่ตัว A นะครับ ค้างไว้จนถึงตัว I ก่อน
อือหือ
จากนั้นเอาเมาส์วางไว้ระหว่างคอลัมน์เมาส์จะเป็นลูกศรสองหัวนะครับท่านผู้ชมครับดูจากตัวอย่างนะครับเป็นลูกศรสองหัว
จากตัวอย่างฮะเนี่ยฮะ
จากนั้นแค่ double click ใช่ไหมครับแต่แค่
ใช่ครับ
double click
กับอีกอันหนึ่งคือเนื่องจากว่าเรามีคำว่าการคำนวณเกรดนักเรียนอยู่
ครับ
ผมก็แนะนำว่าอันดับแรกเลยก็คือเราก็ทำการ merge ก่อน นะครับก็เลือกที่ Ribbon Home นะครับ
ครับ
แล้วก็จะอยู่ในของตำแหน่งของ alignment หรือการจัดเรียง
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะเจอสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดาเนี่ยนะครับเราเรียกว่า
ครับ
merge หลังจากที่เรา merge ก็จะมีบอกว่า merge and center รวมแล้วให้อยู่กึ่งกลาง
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็แค่เลือกครับคอลัมน์ A หรือจนถึงข้อมูลที่เรามี 2 วิธีครับกรณีแรกคือเมื่อกี้ double click ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็คือทำการกระเถิบให้ นะครับกับอีกอันนึงเราสามารถที่จะเลื่อนเองได้โดยการเลือก กระเถิบมานิดนึงนะครับทุกอันจะกระเถิบมาเท่ากันหมด
คือ 2 แบบต่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้ double click เมื่อไหร่เนี่ยนะครับขณะที่เมาส์เป็นลูกศรสองหัวนะครับแล้ว double click ระบบจะทำการจัดขนาดของคอลัมน์ให้กว้างเท่ากับคอลัมน์ที่ยาวที่สุด
ใช่
ให้กว้างเท่ากับข้อความที่อยู่ในคอลัมน์นั้นนะครับที่ยาวที่สุด แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ double click นะครับกระเถิบไปนิดนึงนะครับ ความกว้างของเซลล์ทุกช่อง
จะเท่ากัน
ของคอลัมน์ทุกช่องจะเท่ากันนะครับแยกให้ออกนะครับการ
ใช่
double click กับการลากไปทีละนิดนะครับ เป็นแบบนั้น
หลังจากนั้นพอเราได้ฟอร์มแล้วเรียบร้อย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้สวยต่อมาคือว่าเราต้องใส่เส้นเพราะตอนนี้เส้นเนี่ยคือเป็นเส้นล่างธรรมดานะครับอันดับแรกก็คือก็เหมือนเดิมครับเราก็ต้องเลือกข้อมูลก่อนสิ่งที่เรามี
ลากคลุมข้อมูลก่อนนะครับ
ครับ หลังจากในบทแรกๆเนี่ยเราได้รู้แล้วว่าการเลือกข้อมูลเนี่ยเราสามารถกด Ctrl A ได้นะครับแล้ว
ครับ ก็อาจจะทวนอีกครั้งให้ท่านผู้ชมที่เพิ่งดูตอนนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะเลือกช่วงข้อมูลที่อยู่ในตารางนั้นนะครับ ท่านผู้ชมแค่เอาเมาส์นะครับไปคลิกในพื้นที่ที่มีข้อมูลอยู่แล้ว อย่าคลิกบนพื้นที่ว่างนะครับ คลิกบนพื้นที่ที่มีข้อมูลอยู่แล้ว จากนั้นกด Ctrl A บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ
เนี่ยครับเขาก็จะเลือก selection เฉพาะข้อมูลที่มีให้
ครับ
หลังจากนั้นครับในตำแหน่ง Home เหมือนเดิมวันนี้เราไม่ไปตำแหน่งอื่นเลยนะเรามาที่ตำแหน่ง
อืม อืม
Home เหมือนเดิม
ครับผม
เราก็จะเห็นตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับแถวเดียวกับที่มีตัวหนาตัวเอียงตัวตีเส้นใต้
ครับ ครับ
เราจะเจอคำว่านะครับตัวที่เป็นเส้นใต้หรือขอบตาราง
ครับ
หรือเป็น border หรือเป็นกรอบนั่นเอง
ครับ
ในที่นี้เราก็เลือกครับว่าเราอยากจะได้กรอบเป็นแบบไหน
ครับ
เช่นเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าทั้งหมดของทุกเส้นเลยนะครับ all border ผมเลือก all border เนี่ยครับแค่นี้เราก็จะได้ขอบเส้นของตารางมาแล้ว
All border มีเส้นขอบเรียบร้อย
มีเส้นให้มีข้างในให้ด้วย
นะครับ
เส้นตัดกันด้วย แต่คราวนี้ คุณหนึ่งบอกว่าคุณเอกครับ มันเป็นเส้นขนาดเดียวกันหมดเลยล่ะ
ผมอยากเปลี่ยนเป็นเส้นขอบมีความหนาสัก2 point
อือหือ
นะครับข้างในเป็นเส้นข้างในแนวตั้งเป็นเส้นทึบบางๆ
อือหือ
ส่วนเส้นระหว่างนั้นเป็นเส้นประสีเทา
อือหือ
เห็นไหมโจทย์เริ่มยากมี3อย่างนะครับ
อันดับแรกเราก็ทำกรอบก่อน
ครับ
เราก็เลือกเหมือนเดิมนะครับที่ border เมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ
คราวนี้เราจะสังเกตว่าด้านล่างตรงนี้ครับ เราจะมีล้อมรอบกรอบเส้นที่หนาขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมี line color นะครับ
ครับ
แล้วก็มี line style ปรากฏขึ้นให้
ครับ
อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำคือเราทำกรอบก่อน นะครับ พอเราทำกรอบปุ๊บเราก็จะได้กรอบมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งมีเส้นหนาขึ้น
ครับ กรอบหนาได้แล้วครับ
เนี่ยครับลอง move ดูเราก็จะเห็นกรอบหนาแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับ คราวนี้สิ่งที่เราเพิ่มต่อมาก็คือว่าเราอยากใส่เส้น ที่เป็นแนวนอนเป็นเส้นประ
เส้น เส้นประสีเทา
สีเทาเราก็เลือกอย่างนี้ครับ ก็คลิกที่ตำแหน่งเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกเฉพาะเส้นที่เป็นกึ่งกลางนะครับก็คือเส้นที่เป็นลักษณะของเส้น
ครับ
แนวนอนนะครับ ก็คือเป็น
ครับ
เส้นในลายโอเค แล้วเราก็เอาเป็นเส้นประนะครับ ผมก็เลือกเป็น line style ก่อน
ครับ
นะครับ เส้นประแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เลือก เป็นลักษณะของ grid line ข้างใน
ครับ
นี่
อืมครับผม
แล้วสีเทาอ๋อเราลืมสีเทาถูกไหม
ครับเป็นสีเทาครับ
เราลืมสีเทาเราก็เปลี่ยนเป็น line color ก็อยากได้สีเทาเป็นแบบไหนประมาณไหนเราก็เลือกได้ นะครับ เช่นแบบนี้
ครับ คือวิธีการคือต้องพยายามทำจากข้างในตารางไปหาข้างนอกตารางนะครับถ้าอยากได้เส้นประก็ทำเส้นประข้างในให้เสร็จก่อนจากนั้นอยากได้กรอบก็ค่อยเลือกกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วสิ่งที่สังเกตเห็นนี่คือเราสามารถลบเส้นบางเส้นออกไปได้เลย
ครับ
นะครับในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ
ทำยังไงครับลบเส้นบางเส้นครับ
ก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยฮะก็คือในตำแหน่งเดิมนะครับในตำแหน่งเดิมเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็น drawing border ตรงนี้นะครับ
ครับ
เราก็สามารถเลือกที่จะวาดเองได้นะครับหรือใช้
ครับ
line style อื่นๆเพิ่มเข้ามา
ครับ
ครับผม
โอเค ท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีการในการจัดการเรื่องเส้นนะครับท่านผู้ชมยังสามารถที่จะลองปรับแล้วก็ลองให้ขนาดของเส้นเนี่ยมีความแตกต่างกันได้ตามต้องการนะครับ คุณเดชครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตอนนี้มีความ ต้องการแบบความรวดเร็วในการสร้างตารางแบบไม่อยากจะแบบคิดเองละ
โอเค เหมือนเดิม มาปรับเอง
อยากปรับเองละเพราะว่ากลัวมันยุ่งยากครับผม
คราวนี้อย่างที่บอกฮะจากตัวอย่างของเราเมื่อกี้ขอย้อนกลับมา
ครับ
เรามี format ให้ เราก็สามารถใช้วิธีการคือ select all เหมือนเดิม
ครับ
นะครับที่ตำแหน่งนี้ครับยัง home อยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่ไปไหนไกล
ครับ
เราจะมีตรงนี้ครับ format and tables ที่เป็นลักษณะของรูปแบบของตารางอัตโนมัติ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะได้ตารางเป็นแบบไหน เช่น เราอยากได้ heading หัวของคอลัมน์เป็นสีดำนะครับเราก็จะเป็นแบบนี้ให้
ครับ
หรือเราบอกว่าเราอยากเปลี่ยนสไตล์นิดนึง เช่นนะครับเปลี่ยนสีอื่นๆเนี่ยสังเกตเห็นนะครับ เราก็จะมีลักษณะของข้อมูลที่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับ เราสามารถเลือกได้ในการกำหนดของข้อมูลก่อน
ครับ
นะครับ
สมมติเลือกมาแบบหนึ่งครับแล้วผมอยากเปลี่ยนสีจากบางคอลัมน์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
สมมติคอลัมน์ที่7ผมอยากให้เป็นสีฟ้าแทนอย่างเงี้ยครับ
วิธี โอเค สมมุติว่าคอลัมน์ที่ 7 เนี่ยก็คือตรง lookup นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแบบเป็นไฮไลท์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ผม ก็ต้องทำไฮไลท์ปกติก่อน
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกเฉพาะ by column นะครับ หรือโดยการคลิกขวา
ครับ
นะครับ แล้วเลือก format cell
คลิกขวาเลือก format cell ครับ
ก็คือต้องทำไฮไลท์คอลัมน์ที่เราต้องการก่อน หลังจากนั้นเราเลือกที่ format cell นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเจอตรงนี้ครับที่เรียกว่า fill
ครับ
นะครับ เราก็เลือกที่ fill นะครับ แล้วเราก็เลือกสีที่เราต้องการ เช่นสีฟ้า
ครับ
นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เฉพาะ
อืม
คอลัมน์ที่เรามีสีต่างหาก
อืมครับผมอันนั้นวิธีการจัดการเนี่ยก็คือพยายามเลือกถ้าต้องการเลือกแบบโครงสร้างใหญ่ๆก่อน
อือหือ
จากนั้นถ้าต้องการปรับแต่งอะไรนะครับให้คลิกขวานะครับลากคลุมก่อนนะครับที่คอลัมน์นั้นหรือส่วนนั้นที่ต้องการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็คลิกขวาเลือก format cell หรือว่าการจัดรูปแบบเซลล์
ใช่
นะครับแล้วก็จัดการในด้านบนนะครับจะมีเมนูให้เลือกจะเป็นจัดการเฉพาะเส้นขอบจัดการเฉพาะสีพื้นอะไรนะครับก็
หรือว่าสีเส้นก็ได้ขนาดน้ำหนักของสีได้หมด
ได้นะครับ ก็สามารถปรับข้อมูลได้ตามใจชอบนะครับทีนี้มีคำถามครับ
ครับผม
ในส่วนของการสร้างตารางเนี่ยเราเข้าใจกันละ แต่ปกติแล้วเนี่ยมักจะมีปัญหาที่ท่านผู้ชมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถามมาก็คือว่าถ้าในกรณีที่เรามีข้อมูลจาก Microsoft Word หรือข้อมูลใดๆก็แล้วแต่นะครับเช่นข้อมูลที่อยู่ของนักเรียนข้อมูลที่อยู่ของผู้ปกครองเนี่ยเป็น1ชุด พิมพ์ เรียงกันนะครับยาวติดกันใน1เซลล์นึกออกใช่ไหมครับเรียงติดกันใน1เซลล์แล้วเราอยากจะ
อือฮึ
แยกออกมาเพื่อที่จะทำเป็นเหมือนกับข้อมูลเป็นฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แยกเป็นที่อยู่เป็นเขต
อ่า
เป็นอำเภอจะทำยังไงครับ
เนี่ยผมมีตัวอย่างให้ดูเลย
ดูท่านผู้ชมดูจากจอภาพนะครับ
นะครับ คือตอนนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นอันดับแรกก่อนนะครับ ก็คือคอลัมน์ A เนี่ยมี number ถูกไหมฮะ
เป็น number เป็นลำดับ
ส่วน
record นะครับ
ส่วนคอลัมน์ B เนี่ยเป็น address ก็คือเป็นที่อยู่
เป็นที่อยู่ยาวเลยทั้งหมดพิมพ์อยู่ในช่องเดียวสังเกตด้านบนเป็นคอลัมน์
ใช่
B อย่างเดียวเลย
ใช่ครับคราวนี้ถ้าเราอยากจะทำเพิ่มเราก็
นะครับ
สร้าง heading ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย
คือ Copy คัดลอกมาก่อนนะครับ
คัดลอกธรรมดาธรรมดา คราวนี้ในตำแหน่งของคอลัมน์ที่เราต้องการ เช่น ตรงนี้เราอยากไปเป็นเลขที่บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่
บ้าน นะครับ ขออนุญาตพิมพ์นะ บ้านเลขที่ นะครับ ส่วนอีกอันนึงอาจจะเป็นเขต
โอเคครับ
แค่นี้นะครับ
อีกอันนึงได้ไหมครับรหัสไปรษณีย์
รหัสไปรษณีย์รหัส นะครับ เราก็ดึงเข้ามานะ
คือควรจะทำให้
ที่เดียวครับ
ทีเดียวล่วงหน้าก่อนนะครับ
ใช่หรือถ้าไม่งั้นก็จำเมื่อกี้ที่เราทำเป็น table อัตโนมัติจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เขาจะขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ รหัสไปรหัส
แค่นี้ก็ได้ครับ
ไปรษณีย์แค่นี้โอเค
รหัสครับผม
หลังจากนั้นครับ วิธีการก็คือว่าเราก็เลือกที่ยัง home อยู่นะ
ยังโฮมอยู่ตอนนี้ต้องเลือกที่คำว่าบ้านเลขที่ก่อนใช่ไหมครับ
ในตำแหน่ง ตรงไหนก็ได้ครับตรงไหนก็ได้เพื่อเราทำให้เขาเป็นลักษณะของ
ตรงไหนก็ได้
Auto Fill ก่อนนะครับ
โอเคครับผม
ก็คือใส่เป็นลักษณะของข้อมูลแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็เลือกที่ Sort and Filter
Sort and Filter เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ข้างๆรูปกล้องส่องทางไกลนะครับเป็น A กับ
ใช่ครับเป็น A กับ Z
Z นะครับ
แล้วก็เลือกคำว่า filter
Filter นะครับโอเค
ครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะของ drop down หรือสามเหลี่ยมเล็กๆ ปรากฏขึ้นให้
หัวคว่ำอยู่ขึ้นมาด้านบนนะครับ
ครับเหมือนเดิมคราวนี้รหัสบ้านเลขที่เนี่ยนะครับ
ตามตัวอย่าง
มันถูกเบียดบังอยู่เราก็เถิบนิดนึง
ครับผม
คราวนี้เรามาดูครับ
จัดขนาดให้เรียบร้อยก่อน
อันเรียบร้อยก่อน คราวนี้บ้านเลขที่นะครับ
นะครับ
บ้านเลขที่แรกคือ 144/44 ผมกด
ครับ
enter
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งแรกครับผม
ยัง 6นะครับ บ้านมาแล้ว พิมพ์แค่ 6 อย่างเดียวพอ
คือพิมพ์แค่6ในโรที่2 ของคอลัมน์นั้นนะครับ
row ที่ 2 Excel เนี่ยเขาจะทำการรู้แล้วเขาก็ดึงออกมาให้เลย ที่เหลือกด enter ครับ เราก็จะได้แล้ว
ก็มันก็จะแยกข้อมูล ข้างหน้าเนี่ยออกมาให้ทั้งหมด
ใช่ คราวนี้ลองดูเขตบ้าง
นะครับ เราดูเขตครับ
ผมก็พิมพ์เขตนะครับ เขตแรกนี่เป็นเขตวัฒนานะ วัฒนา นะครับ
ครับ
เขตที่ 2 นี่เป็นเขตบางเขน
ครับ
นะครับ ผมก็พิมพ์เขต อันนี้เหมือนเดิมนี่คือ Excel มันจะ duplicate คำบน เราก็พิมพ์เขตบางเขน แค่นี้เองครับ Enter
อืม
เราก็จะได้มาแล้ว มีทั้งอำเภอนะครับ มีทั้งตำบลด้วย ถามว่าทำไมถึงมีตำบล
เพราะว่าพิมพ์ติดกันไหมครับ
เพราะว่ามันพิมพ์ติดกัน แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราสามารถไป move ก็คือโดยการเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
ครับ ก่อนที่เราจะไปจัดตรงนั้น เดี๋ยวเรามาแบ่งก่อน
แบ่งให้หมด
เรายังเหลือรหัสถูกไหม
ขยายช่องนิดนึงครับ
เรายังเหลือรหัสรหัสก็จะเป็น
รหัส
10 นี้นะ 10110 enter 10220 นะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ย ในครั้งแรกตอนที่มันมีเนี่ยข้อมูลมันติดกันเห็นไหมฮะ เรายังไม่ได้แบ่งก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นที่ต้องเคาะแบ่ง space ของข้อมูลขึ้นมาก่อน
อาจจะต้องซูมให้ท่านผู้ชมดูตัวอย่างของปัญหานะครับ
เนี่ยครับ
ใน
เขาติดกันมาเหมือนกันหมด
คอลัมน์ B นะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ติดมาอาจจะต้องมีการพยายามจัดข้อมูลเล็กน้อยนะครับ
นี่ครับ ถูกก่อนครับใช่นะครับ
อันนี้คือถ้าเราเว้นวรรคมันจะแก้ไขปัญหานี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ ก็อย่างกรณีเนี้ยตำบลถูกไหมฮะลองดูตัวอย่างนะครับ
ครับ
ผมลองคลิกที่ แล้วเราก็ search คำว่าตำบลนะครับ เราก็พิมพ์เลยตำบล ที่เหลือเราจะเหลือแค่นี้เราก็เคาะเว้นวรรค
อืม
นะครับเราก็แบ่งระหว่างตำบลกับอำเภอตำบลกับอำเภอไปแค่นี้เอง
ถ้าเว้นวรรคในนี้อันนี้เปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนครับในข้อมูลที่ตรงนี้นี่คือข้อมูลที่เป็นซอสหรือเป็นข้อมูลดิบมันจะไม่เปลี่ยนแต่เราเว้นวรรคตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยมันจะตัดทั้งหมดให้
อืม อ
นะคืรับหรือมีอย่างนี้หรือผมมีตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งเช่น
ม
ถ้ามองภาพโดยรวมนะครับผมมีลองให้ดูอันนี้จะเข้าใจได้ง่ายเพราะตัวใหญ่นิดนึงนะ อันนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่เราเรียกเขาว่า flat fill นะครับอย่างกรณีเนี้ย เนี่ยนะครับผมมี nancy.freehafer@4coffee.com
ครับ
ผมอยากพิมพ์คำว่า Nancy อย่างเงี้ยนะครับ ถัดมาคือตัว A ถูกไหมครับ Andrew ผมพิมพ์ตัว A ผมก็จะได้ละ
อืม
เหมือนเมื่อกี้นี้เลย เพราะฉะนั้นมันไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับหรือแม้แต่
ครับ
เห็นคำว่า for coffee ครับ แค่นี้นะครับ
ครับ
สังเกตนะครับถ้าเกิดผมทำมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัติให้เองอย่าง
ต้องเป็น table ก่อน
ต้องเป็น table ก่อนอย่างเมื่อกี้เนี้ยเราต้องไปนั่งสร้างเองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างคราวนี้คำถามคือเมื่อกี้นี้ผมพิมพ์ตัว
ครับ อืม
A แต่ shortcut ที่ดีสำหรับการทำใน Excel มันคือกด Ctrl E
ครับ
ก็ขึ้นเหมือนกัน
อืม
ครับอันนี้คือเราเรียกว่า flat fields
อืม
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเนื้อหาใน Microsoft Word ที่คัดลอกมานะครับแล้วมาวางใน Excel นะครับแล้วมีปัญหาว่าเป็นคอลัมน์หรือว่าอยู่ในช่องเดียวกัน ทบทวนนะครับก็คือสามารถแก้ไขปัญหาโดยการใช้ ฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับของ Flash Fill นะครับหรือการใช้ ตัวฟิลเตอร์ในการซอสข้อมูลใหม่นะครับท่านผู้ชมลองไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้รวมถึงวิธีการสร้างตารางด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของ Excel นะครับที่ยังมีเนื้อหาต่างๆ อีกมากมายนะครับถึงขั้นว่าเราสามารถที่จะปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้เป็นเกมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชวพงศธรไวยสาริกรรมนะครับผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Microsoft ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
และท่านผู้ชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังได้จากเว็บไซต์ของทางสถานี www.etvthai.tv หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรีต่างๆ ด้านการศึกษานะครับได้จากเว็บไซต์ของโครงการ Partners in Learning www.pil.in.th และท้ายรายการนะครับคุณสุพจน์สิงห์นตพงศ์นะครับผู้อำนวยการภาครัฐ บริษัท Microsoft ประเทศไทยนะครับเตรียมเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตนะครับเพื่อการศึกษาจะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับวันนี้ผมและคุณชวพงศธรต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ ช่วงรีวิวแอปพลิเคชัน วันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของแอปตัวหนึ่งนะครับ ที่จะใช้เรื่องของการศึกษาในเรื่องของเส้นใยใบไม้ หรือโครงสร้างของใบไม้นะครับ ถ้าเกิดเรามองใบไม้ด้วยตาเปล่า เราคงจะเห็นแค่โครงสร้างภายนอกของใบไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีแอปพลิเคชันสักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวกันชื่อว่า Microplant นะครับ ที่จะสามารถขยายนะครับเข้าไปดูในส่วนของเส้นใยใบไม้ เข้าไปถึงระดับของเซลล์ของใบไม้นะครับ จนถึงระดับของหน้าตาของไวรัสที่อยู่ในใบไม้1ใบนะครับ เพียงแค่เรามีส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับ1เครื่องที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ลองใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน นะครับ ว่า เราจะสามารถดูแล้วก็มีการซูมนะครับ มีการเล่นกับในส่วนของตัว แอปพลิเคชันอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเห็นโครงสร้างจริงๆเนี่ยในโลกแห่งความจริงคือก็ต้องเอาใบไม้มานะครับ แล้วก็ ไปดูผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับ ที่มีกำลังขยายอาจจะเป็น 100 เท่า 1,000 เท่า เพื่อที่เห็นโครงสร้างเส้นใยของใบไม้ เราลองไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันครับ ตัวนี้จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Colin Microplant นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Microplant เป็นรูปใบไม้นะครับ เรากดเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้จะทำการโหลดนะครับในส่วนของรูปใบไม้นะครับ ขึ้นมาบนหน้าจอ สิ่งสำคัญที่ทำได้คือว่า เราใช้นิ้วนะฮะในเรื่องของจอสัมผัสนะครับ ก็เพียงแค่ใช้นิ้วในการที่จะขยายนะครับ จากส่วนของใบไม้หนึ่งต้นนะครับ หรือต้นไม้หนึ่งต้น เข้าไปที่ใบไม้นะครับ เราก็เห็นใบไม้หนึ่งใบ ตอนนี้อยู่รูปของแบบของใบไม้นะครับ จะเห็นโครงสร้างของเส้นใยนะครับ มีสีเขียวคลอโรฟิลล์ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะซูมเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นพื้นผิวนะฮะ นี่คือผิวของใบไม้นะครับ ระยะในการซูมเข้าไปคือประมาณ 1 เซนจากตัวใบไม้นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราซูมเข้าไปอีกนะครับ จากในผิวของใบไม้ ตอนนี้เห็นในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเส้นใยของใบไม้ เรายังคงสามารถที่จะซูมเข้าไปนะครับ ในส่วนของโครงสร้าง ตอนนี้ระดับการขยายอยู่ที่ประมาณ 100 ไมครอนแล้วนะครับ ที่เราเห็นภาพตรงนี้ ภาพนี้จะเห็นได้จริงก็คือต้องผ่านทางกล้องจุลทรรศน์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เห็นในส่วนของตัวเซลล์นะฮะของใบไม้นะครับ เรียกว่า plant cell เราสามารถเข้าไปในส่วนของผิวของเซลล์ใบไม้ได้นะครับเมื่อสักครู่เห็นในส่วนของเซลล์แล้วก็เนี่ยพื้นผิวที่มีรอย ขรุขระอย่างนี้ให้พื้นที่ของพื้นผิวของเซลล์ใบไม้ จากนั้นเข้าไปในส่วนของเซลล์ใบไม้อีกนะครับ จะเห็นระดับของแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ภายใต้เซลล์ใบไม้ จากแบคทีเรียเราลองซูมเข้าอีกก็จะเจอในส่วนของ ไวรัสต่างๆนะครับที่อยู่บนใบไม้นะครับ ภาพนี้ถ้าเทียบกับกล้องจุลทรรศน์คือมีกำลังขยายประมาณ 200,000 เท่านะครับจากใบไม้1ใบเนี่ยถ้าขยาย 200,000 เท่าจะเห็นภาพนี้นะครับ เราซูมออกมานะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 60,000 เท่านะครับ 40,000 เท่า 20,000 นะครับนี่คือจะเห็นว่ากำลังขยายของภาพนะครับที่เราสามารถที่ขยายไปในส่วนของใบไม้1ใบ นะครับ ผมถอยออกมาเรื่อยๆตอนนี้จะออกมาในส่วนของโครงสร้างของใบไม้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวใบเอง แล้วก็จะบอกว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือใบไม้1ใบบนต้นไม้ต้นนี้นะครับ เรายังคงสามารถที่จะ ไปดูเรื่องราวของ ต้นไม้ศึกษาต้นไม้นะครับในส่วนของตัว กิ่งก้านนะครับตัวใบ ตัวลำตัวก้านนะครับกิ่งก้านด้านบนนะครับตัวลำต้น นะฮะตัวลำต้น หรือแม้กระทั่งในส่วนของรากใบไม้ในรูปแบบของ3มิตินะครับ สังเกตทางขวามือก็จะมีส่วนของ เนื้อหานะครับที่มีการเชื่อมโยง ไปยังส่วนของเนื้อหาบนเว็บไซต์นะครับอันนี้ก็เชื่อมโยงจากวิกิพีเดีย วันนี้ได้รีวิวในส่วนแอปพลิเคชันชื่อว่า Colin Microplant นะครับ MICROPLANT นะครับ Microplant ท่านที่สนใจสามารถเข้าไปที่ในส่วนของ Windows Store นะครับแล้วก็ลอง search คำว่า Microplant ก็จะดาวน์โหลดแอปตัวนี้ออกมาเล่นได้ครับผมสำหรับในตอนต่อไปจะมีการรีวิวแอปดีๆอีกมากมายเลยครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ